สวัสดีครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้จะเล่นอะไรวะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวขอเล่นเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าดองไว้ยาวเกินมัน
みんなの気持ちが
เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ
今の私を
เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้นะ โอเคนะ
今日の仕事を始めなきゃ。
เราจะเล่นตัวนี้ก่อน
眠気にはゴーヤジュースがぴったりね。
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดน้องก่อน เทรินะครับ เทริ
漫画の最新号を読みましょう。
เรือจะเกื้อนเลยกู
司教なんだし、堂々と読んでもいいわよね。
เทริกลายมาเป็น support แล้วนะครับ จริงจริงเทริก็เป็น support มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ก็ถือว่าดี ผิดเรื่องขั้น ต้องฟังเสียงก่อนนี้มาใช่ไหม มีทั้งหมดกี่เสียงเนี่ย โอ้ย11เสียง ตายอะกู ยาวแน่
館長、休憩中？適度な休憩は褒められるべきね。館長は5分後に着くの？片付けないと。え、いつからいたの？館長、悩み事？仕事ならいつかは終わるわ。私の経験から言えばね。司教応援会の合言葉が、テレサは世界で一番可愛い。ちょっと威厳が必要ね。次は、財務報告と面接。あとはキアナの宿題を見ないと。新しい制服はリタが選んだの。上品で優雅で、私にぴったりって言ってたわ。漫画の最新号を読みましょう。司教なんだし、堂々と読んでもいいわよね。景品の投票結果？ホムのフィギュアに十字架の模型？ 1位はデリリのサイン？仕事グループに変なメッセージ？大変、お昼寝の時に送っちゃったわ。うん、デュランダルから10分後の会議の連絡が来たわ。帽子がずれてないか見てくれる？館長、協力ありがとう。お礼に次の休みは月でピクニックをしましょう。
โอเคจบ เปลี่ยนนี้ด้วย
どこに行くの？今日の仕事。
เคน่าร่างนี้มีกี่ชุดวะ มีอยู่
このスタイル、
ชุดนี้ไม่มีเปิด
意外とは。
ดีแล้วชุดเดียวนั่นแหละนะอย่าหลายชุดเลย อะไรกูเนี่ย ไอตัวที่เหมาะที่จะเล่นด้วยเนี่ยเป็นตัวไหนวะ ไอตัวนี้แหละ จะมีตัวไหนนอกจากนี้วะ เป็นระดับ SS พอไหมอ่ะ มันจะเล่นระดับโหดๆเลยมันก็ไม่ใช่ไหม ไอเคียหน้าล่าง ผมแค่มาดูวงแหวนดาราเฉยนะ ไม่ได้มาปราบบอสนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะ มาดูวงแหวนดารานะครับไม่เกี่ยวกันไปลุย ลุย เดี๋ยวถ้าใช้วงแหวนดาราจบก็จบเลยนะ มันต้องใช้ ถ้าเป็น SP ก็200 SP อ่ะโคตรเยอะ อันเก่ามันไม่เยอะแบบนี้นะครับ เทริแม่ง support จริงๆ support ใช้พลังเยอะด้วย ไม่รู้จะเหมือนกันไหมเรามาดูกันก่อน ผมก็แอบไป test ดูแล้วล่ะ
怖がらないで。
เอ้ย150เหรอ
私がいるから。
อ๋อมันเป็นบางตัวโอเคโอเค ผมก็นึกว่าเป็นทุกตัว
この一撃はかなり痛いよ。えい、受けるがいい。遅い。キアナのターン。はっ。はっ。くらい。外れ。いや。出発の時間だよ。
อะไรเนี่ยเคียน่า ทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลย
時間が流れ始める。今回もお願い。本当にしょうがないわね。心配しないで。すぐに終わるから。くらえ。完全ロックオンアタック。
ประมาณนี้นะจบ แค่นั้นเลยนะแค่นั้นเลย
勝って当然だよ。努力の結果だもん。
แล้วจะไล่ไปที่ละตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นวันๆไป เพราะว่าช่วงนี้ทำหลายอย่างนะครับ หลายอย่างมากทำช่วงนี้ เราแค่มาดูท่าไม่ตายเฉย มาดูท่า action อเมริกันพอ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ